สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่ในเกม Blade and Soul นะครับทุกคนซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามีดันอามัน remake เข้ามาใหม่เราก็ต้องรีวิวสิครับรออะไรใช่ไหมบอกก่อนเลยว่าผมเคยลงดันนี้แบบผ่านๆแต่ผมไม่เคยทำ loop <laughs> ใช่ครับผมไม่เคยทำ loop และนี่คือครั้งแรกโอเคนะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวดันอามันยากกันนะครับมาดูกันว่ามันจะยากแค่ไหนและตี้ผมจะกาวขนาดไหนกันเชียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยไป
ทำไมทุกคนเวลาวัดมันอ้วกวะ
อุ๊ย <laughs>
อะไรวะนั่นน่ะ
สนุกไหมพี่
ดีจริงน่ารักไปน่ารักไปเอไป
สนุกอยู่แหละ
ทำไมตัวเป็นหมูแล้วหัวเป็นม้า
เฮ้ยมัน
ส่วนผสม
คิเมคำว่าคิเมล่าสัตว์ในตำนานตำนานจริงๆดูแก้มพี่แก้มสุดจะน่ารักแก้มแดง
คิเมล่า
ที่มีโทรโข่งเลยที่
สุดเว้ย
สภาพผมพนันหมื่นหนึ่งแล้วพี่พี่บินไม่ขึ้น
มี
ขึ้นทำไมทำไมจะทำไมดู
อ้วนจัด
<laughs> อันนี้ไม่เรียกบินอันนี้เรียกกระพือ
บิน
ครับคือ
เนี่ยเนี่ย
พี่มันมันแทงยังไงอ่ะ
ไม่รู้กูไม่ใช่แทง
อ้าว
ก็เข้าแม่งเลย
คอนเทนต์มะเนี่ยแทงแทงครั้งแรกเหรอ
เอาเอาเอา
เออมัน
เอาตัวเข้าไปถูกับมันก่อน
เออ
ก็มันเลียวดีมันมันเลียวดีไปถูมัน
เอาตัวเข้าไปถู ถูมันหนึ่งที
ปลุกมัน
มันไม่เปิดให้ล็อกก็เอานะสามสองหนึ่ง
ปลุกมันต้องปลุกมัน
เอเดเข้าก็ได้มา กูลืมตั้งมาโคจิบหายแล้ว
เออ
<laughs> กูค้างไปแล้ว อ่าเมื่อกี้แล้วเราน่าจะฝันไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
ตอนสิ้นดี
ลูกหลอกนี่มันลืม
บ้าน่ะ
ตอ
<laughs> ทำไม
เสียงหัวเราะ
แหล
ทำไม
มัน
ทำไมด่าน้องเนี่ย
หนีมาก
ปกตินี่เขาแทงกันกี่นาฬิกาบิลลี่ตัวแรก
ทรงโปรด จริงๆก็อย่างตี้ที่พี่เล่นตอนเช้าก็แทงตรงนี้ค่ะส่วนผัวหัวล้านของพี่ก็มาแทงตรงนี้ ใช่ค่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าเขายังไงกันแน่แล้วแต่
โอเค
อยากยืนตรงไหนก็อยาก
คนชอบเอาที่ถนัด
ไอ้แก่
ยืนไหนก็
ผมว่าผมแทงสามร้อยหกสิบองศานะบอกก่อนไปแล้วไม่รอด้วย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะแล้วแต่เลยอ่ะอ้าว
เกลียดจริงๆเลยแทงสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยตอนมาแป๊บ
บอสกระจอกบอสกะโหลกกะลา
ไม่มีทาง อุ้ย อยู่ๆก็ล้ม
เออมัน mechanic เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวก็ลุกไปตีต่อได้
คือแบบ ถือว่า
อ่าเราจะแทงตรงนั้นกันจริงๆใช่ไหมได้
ใช่ใช่
อ่ะได้งั้นที่เหลือมายืนตรงนี้ค่ะมันจะมันจะ easy
ได้ก็ได้
อ้าวกูอยู่สองตัว
ตี
วันนี้จะผ่านคอนเทนต์คอนเทนต์กะคอนเทนต์กะผ่านไหมถามจริง
มันเกี่ยวอยู่
ไม่ผ่านไปถึงดันไม่ผ่าน มาต่อยกูมาต่อยกู
หมีมึงไม่ต้องเข้ามา
อู้อู้ต่อย
ไม่ฉันจะเดิน
มึงมาเข้ามาทำไม
แรงจังเลย
ไป
อีก
อีกแล้ว
บ้าไอ้ก้า ก้า
ๆคอนเทนต์จัดจัด
อย่าไป
เร็ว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 
รอกูแป๊บ มึงมาดิมึงมาดิ
เร็ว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 
ไอ้
มึงมาดิ ไอ้เหี้ย ว่าตอนกูลงเนี่ยเทคเทคเดียวนะจริง
เย้
วันนี้ก็เทคเดียวนะเนี่ย
เทคเดียวเนาะเออเท
เค้กเดียวได้
เท
คเดียวแหละ
หลายรอบ
คเทคเทคลงไปนอน
เออ
เทคเดียวแหละ
พี่ก็นับพี่ก็นับก็เทคที่ผ่านนี่ก็เทคเดียวแล้วเออ
เออ เออผมชอบทำอะไรเสี่ยงๆอะไรวะนั่นน่ะ
มันทำแล้วว่านั่นน่ะ
ปั้นกระสุนวงจักรอยู่
คาถาเหรอ อะไรวะนั่นน่ะ
ตำรวจรู้จัก
ลานเล่นเงิน
มันจะผ่านปะสภาพนั้นอะ
ลาเส้นกัน
แป๊บหนึ่งได้ปะ
ก็
ได้ได้ได้
ต่อยเลยต่อยเลย
รีบเหรอรีบเหรอโอเคพอ
รีบทำไมไม่ลงแต่เมื่อวาน
เออรีบทำไมไม่ลงตั้งแต่เมื่อวานอ๋อแพทยังไม่มาขอโทษ
เมื่อวานมันยังไม่มี
มันเพิ่งอัปเดต
เอาละมันต่อยทุกคน รับแรงกระแทก อ่า
อ่ามาต่อยไกลต่อยไกลต่อยไกลไม่ไม่ไม่
ชาร์จตบ ตุบตุบตุบ
โอ้
โอ้ทำได้แค่นี้เหรอ
กล้าเริ่มมึงหายไปครึ่งหลอด
ติดบอสนะโอเค
โอ้
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลูกหนูหนูลูกหนูหนูลูกหนูไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ลูก
มันปลาใครน่ะ โอ้ยหลบไปเดี๋ยวนี้ หลบไป
เดี๋ยวนะใครมาร์คสรุป
หนูลูกหนูมาร์คไม่ใช่ตรงนี้ลูก
โอ้
เฮ้ยได้อยู่นะ
ได้อยู่
ได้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 ลีดี
ได้อยู่ได้ก็เฮียละ
ได้ลี
ได้ก็เฮียละ ได้อยู่นะแก ช่องเจ็ดสีเลยมึง อย่าสมัยนี้
เดี๋ยว ถ้าถ้ามันปาทางเนี้ยเราเราเราไปเรียน
ช่องเจ็ดช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดสีเลยค่ะมึง
ยาก
ไปเอ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่มัน
เอออย่างนั้นดิครับเออได้ได้
นี่มัน
โอ้โห
วันที่มนุษยชาติรอคอย
วันที่เรารอคอย
ว้าว ว้าว
เตรียม
ดูความประสบความสำเร็จ
ว้าว เอ
ปุ้งเอ้าทำไมเข็มขัดไม่ออกอะ
อไปตายไอ้เวน
ผ่านแล้วเข็มขัดไม่เห็นออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยังบอสหนึ่งนี่หลุดหลุดหลุดหนึ่งหลุดหนึ่งหลุด
ใจเย็นนะ
ใจเย็นใจเย็น
หนึ่งหลุดหนึ่ง
เอาเหรอ
ใจเย็น
อ่าเตรียมเตรียมเตรียมโล่นะเตรียมโล่นะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ได้ได้ได้ โอ้ยระดับนี้
อ้าวโล่
โอเคโล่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 
ชิบหายเทพลอยชิบหาย
โล่โล่
โอ้ทันแบบโคตรหล่อเท่ไปดูในคลิปได้เลยโคตรหล่อเมื่อกี้เอาละทุกคน
โล่ กูแบบกูกรี๊ดแตกเลย
ตุ้ม
The moment of truth
ตุ้ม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 โอ้โห
เอ อ
ระเบิดถึงสองสเต็ป เฮ้ยนี่เทพแหละสุด
เตรียมตัวเล่นเหมือนเดิม
อย่าไปถ่วง อย่าไม่ใช่ถ่วง
อย่าไป
อย่ามาถ่วง
อย่า
อย่า
ถ่วง
ไปถ่วง
ไปทู
คืออะไรวะคล้ายๆถั่ววะ
อย่าไปถ่วง
ถาม
ทวงหรือเปล่า
เอาถาม เอาถามถามกระทวงมารวมกันไม่ได้เลยน้องฟ้า ไม่ต้องได้สแต็กถ้าเกิดถ้าเกิดมันไม่ไม่ไม่ตีนี่
เอาละ ทุกคนเตรียมใบไว้พร้อม โหด
เออหลุมเนี่ยกูตายกูตายบอกเลย
เอาละเอาละเอาละมาแล้ว
น้องลากตัวจริงมาแล้วตัวหนึ่ง
อู้ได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 ้อยู่ได้อยู่
อะไรวะนั่นอะ ระวัง
อะไรวะเนี่ย
ระวังเจอตัวหลอกนะมึง
ตัวจริงตัวปลอมวะ
ช่อง ช่องเจ็ดสามช่องมารวมกันเหรอ
ไหนตัวปลอมวะมึง ตัวปลอมโอ้ยโอเคโอเคโอ้ยเกือบเกือบแล้วมึง
ได้ได้ได้
ระเบิดโคตรฮา โอ้มันต่อยไม่ต่อยไม่เห็นเจ็บเลยวะทำได้แค่นี้เองเหรอวะ
ต่อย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  เออจริงๆคือลูปท้ายอะค่ะเป็นการต่อยไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะช้ำในตายไส้แตกไปเองหรือบอสตายก่อนก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ไอเฮียดู
กระจอกทำไมเข็มขัดไม่ออกอ่ะ
ดังนั้นยังเหลืออีกสองบอสปะ
พี่ลีจำได้ไหมว่าหอกมันฮิตเท่าไหร่ครับสองหมื่นล้านเลยปะ
จำไม่ มันฮะ <laughs> สองหมื่นล้านเนี่ยเลือดบอสก็สองหมื่นหนึ่งพันล้านมึงตีแค่พันล้านเหรอ
ใครมาล่ะ
ใครมาร์คใช่ใครมาร์ค
เออ เดี๋ยว
เฮ้ยผมอยากลองอยากลอง
ไป อ่ะได้ได้ได้เออแต่เอาเป็นว่ายังไงก็คือนับให้ได้สี่เสานะคะเพื่อประโยชน์สูงสุดของตี
มันเป็น มันเป็น N หรือ N บวกหนึ่งครับ
กูปาเมาแล้วหนึ่ง ปะ
ไม่เอาพี่แต่เล่นไม่ได้
น้องคาจอแล้ว
คือ
ต้องใช้แบบซัม
เราเอฟเฟกต์อีกแล้วอ่ะ
ผมผมผมต้องวิ่งทุกเสาถูกไหม
summation ไหมบวกต่อไปเรื่อยๆไหม
เดี๋ยวกูก็ต่อยแม่งเลยพวกเด็กคณิต
<laughs>
พวกเด็ก
ไปเลย
สนุกจังโว้ย
ฉันจอง
ไม่ให้
ไม่ ยีดบะซึม
แบบซึ่งคืออะไรวะก้า
เอฟเฟกต์ แล้วฉัน
แล้วแต่เลย
พอฉันน็อกทุกคนตันพอฉันตันทุกคนน็อกอะไรกันครับเนี่ย
ใช่จ้าเป็นเรื่องปกตินะก้าแกก็ทำอย่างนั้นกับฉันที่บอสเมื่อกี้ยังไงล่ะ
คูดาวเองมาไม่ทันยังไงล่ะ
ใครให้แกจ่าย skill แบบนั้นล่ะ
ตันตันตัน
เนี่ยกูก็น็อกไปแล้ว มีแอร์ตอนจบด้วย
ใครมาทำอย่าง
ปิดบอสอย่างเท่
ใครมาทำวะ
บอสกระจอก
เออเดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวเข้า loop แล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก็รู้ด้วยว่ะ
มาแล้วเริ่ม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 แล้ว
ไหนไหนไหนมันจะแค่ไหนกันเชียว
เริ่มมาแล้ว loop loop มาแล้ว
มีแค่นี้ยังเหรอลูกมันอ่ะ
ยังยังนี่ยังทำยังธรรมดานี่ธรรมดานี่ธรรมดา
ไม่ไม่ลูกอะเต็มเลย
มาครบละ อ๋อเออชิดลาก่อน อีกก้า <laughs> เลือดเหลือเก้าเลยมันเงียบไปแล้ว
กูเห็นแล้ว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 
แค่อ๋อ
มันจะอักแล้วมันอักแล้วมันอักแล้ว
อ๋อแค่นี้เองเหรอ
อ่าลาเทพกู
แค่นี้เองเหรอ
เทพ
กระจอกมาก
เทพ
คิดสภาพว่าโดนหอกเสียบหน้าอกอยู่อะเลือดเลือดกบปากแล้วกระจอกมาก
เออ แค่นี้เองเหรอ
อ่า
อ่าปกติแท้งตรงไหนครับ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเค
แล้วแต่มึงเลย อ่าลืมบอสมาเข้าเจ็ดห้าไม่ใช่เก้าสิบขอโทษ
ไม่นะ
ใช่ค่ะบอสเข้า loop ที่เจ็ดห้าในนอกในค่ะ
โอเค โดนล็อกขาได้ไงเนี่ย
ใช่ไหมในนอกใน ติด stack ครบไงก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดครบสิบห้าให้บอกเนี่ยเต็มน็อกดาวน์
ก็ไป
ช่วยฉันด้วย
เข้า loop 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 ลองใกล้โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จัดการวอล์กโอ้ทุย
อุ้ย
มันมองมันมองมันมอง มันมองไกลค่ะ
ตอนที่จังหวะจะวอล์กอะฮะมันจะมีท่าแบบยกมือยกไม้หรือว่ามันจะมีอะไร
อืม ใช่ยกมือมันจะมียกมือดูมือมัน
ใช่มันมันจะกระโดดตีลังกาทีหนึ่ง
อ่ะลองดู
<laughs> จะตีลังคาทำไม
เข้า loop ว่ะเอ้ยยังเออน็อกดาวน์ใช่
บลิงแล้วก็น็อกดาวน์
โอเคยังไม่ loop ยังไม่
หันหลัง
loop หันหลังโอ้ยเชี่ยลืม
ลัก
ไงล่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ยหันไม่ทัน
โคตรคิวเอาจริงละเอาจริงละ
เปิดแล้วนะ
เดี๋ยวมังกรลอยแล้ว
เอาจริงละเอาจริงละเข้มเข้ม
เข้มเข้มเข้ม
เข้มเหอะกูขอแหละจริง ในนอกใน
เข้มเหรอเรามีเข้มเข้มเข้ม
เข้มเข้มเข้ม
รอบนี้เข้ม
ในนอกใน บิงแล้วก็น็อกดาวน์ น็อกดาวน์
หันหลัง
หันหลังหันหลังหันหลัง
หันหลังเทพเทพหันหลัง
กูกลัวมากเลยท่าเนี้ย
เออ
ใช่ให้หันหลัง
จริงกลัวมากเลยจริงๆ จากที่กูไม่เคยกลัวการหันหลังมาก่อนตลอดตลอดชีวิต
ตอนตอน
ใช่
ไอ้สัส
ตอนตอน
เข้า loop นะเข้า loop นะ
เขาหลุบเขาหลุบเขาหลุบ
เข้า loop เข้า loop ไป โอเคกล้านะ เออสวยอย่างนี้ละหมีน็อกดาวน์
เตรียมน็อก น็อก
ใครตัน
เฮ้ย
ขาวขาวมา
ขาวอยู่สองสามนาฬิกา หมดแล้วหมดแล้วกล้าเข้าเลย
ตัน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  เดี๋ยวจบ loop ฟอสให้ โอเคยาวต่อเลยค่ะไม่มี loop ละ
เย้เทพแสงออก
เออแสงด้วย เห็นเห็นปะบอก
เข็มขาด
โอ้โหบอกแล้วว่า
แล้ว
บอกแล้วว่าเข้ม
สู้ๆนะทุกคน โอ้พอก่อนนะกูมีอยู่แค่เนี้ยพอพอตัวแดงแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเบาเบาพวกเบาเบาเบาเฮ้ย
เฮ้ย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 หยุดมึง
เฮ้ยเบาเฮ้ย
เฮ้ย
มึงมึง
เฮ้ยเฮ้ย
ผม
สแปม
ใจเย็น
กะจะสู้แค่ห้าพัน
หยุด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 
เฮ้ยมึง
นะเนี่ย
หยุดหยุด
เฮ้ยมึงเบามึงเบาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อยู่อยู่อยู่กูก็อิ่มไหมเหี้ยคืออะไร
ย เป็นหมื่นแล้ว
กูบิดมาห้าพัน